ขอต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่งานแถลงข่าวเปิดตัวโปรเจกต์ My Universe The Series รักเราเท่าจักรวาลนะครับผม อย่างแรกเลยนะฮะ ผมอยากจะบอกทุกคนนะครับ หลายคนอาจจะมีเรื่องราวความเชื่อว่ามาในโรงภาพยนตร์เนี่ยเราจะต้องปิดโทรศัพท์ห้ามถ่ายรูป ห้ามถ่ายวิดีโอ ห้ามส่งเสียงดังนะฮะกฎข้อนั้นไม่มีที่นี่นะฮะที่นี่ถ่ายรูปได้นะฮะโพสต์กันได้นะครับกรี๊ดน้องๆที่คุณชอบได้เต็มที่เลยนะฮะเพราะว่าผมก็จะทำเหมือนกัน โอเคไหมโอเคไหมทำไปด้วยกันนะฮะให้กำลังใจน้องๆที่คุณชอบทุกคนได้นะครับ ก่อนอื่นเนี่ยเมื่อสักครู่นี้ผมว่าหลายคนน่าจะได้เห็นทางด้านของ Official Trailer แล้วนะฮะก็โอ้โหส่วนตัวแล้วเนี่ยดูแล้วก็รู้สึกฟินเนาะน่าติดตามมีหลายๆคู่น่ารักมากเลย แล้วก็วันนี้เนี่ยพิเศษมากๆนะครับ เดี๋ยวเราจะได้ทราบที่มาที่ไปของโปรเจกต์นี้นะฮะ TIA51 คืออะไรนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นจักรวาลซีรีส์วายที่ผมคิดว่าใหญ่ที่สุดนะ เพราะว่ามีทั้งหมด 12 เรื่องและก็ 11 คู่นะฮะ แล้วก็แต่ละตัวละครเนี่ยมีความเชื่อมโยงกัน ผมมั่นใจว่าแต่ละคนที่ติดตามเนี่ยน่าจะรู้สึกแบบว่าเฮ้ยมันมีความสัมพันธ์ของตัวละคร แล้วก็ดีที่สุดคือเราได้ผู้กำกับ ทั้ง 5 ท่านนะฮะ ก็ต้องบอกว่าเป็นยอดฝีมือที่หลายคนอาจจะรู้จักกัน แล้วก็ที่สำคัญนะฮะต้องบอกเลยว่าเพลงประกอบซีรีส์เนี่ยก็เพราะมากนะฮะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยนอกจากเราจะได้คุยกับคณะผู้จัดเนาะผู้กำกับ นักแสดงนำจาก 12 เรื่องนะฮะ ได้คุยกันทุกท่านเลย แล้วก็พิเศษสุดๆครับ ผมเป็น FC เขานะอ่ะกรี๊ดพร้อมกัน เรามีมินิคอนเสิร์ตแบบสดๆนะฮะ กับศิลปินอย่างคุณเฟิร์สอนุวัฒน์นะครับ ในเพลงจักรวาลที่เปลี่ยนไหนใครเป็นแฟนคุณเฟิร์สบ้างไหมฮะมีบ้างเปล่า <laughs> แล้วก็แน่นอน น้องๆในสังกัด TIA51 นะฮะ น้องชีต้าแล้วก็พัตเตอร์ในเพลงเหมือนกันใช่ไหม ซึ่ง สองเพลงนี้ ใช่ไหมชอบใครอ่ะชอบ ชีต้าหรือพัตเตอร์ ชอบทุกคนเลย <laughs> โอเค โอเค ดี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 ซึ่งสองเพลงนี้เนี่ยก็จะเป็นเพลงประกอบซีรีส์ My Universe The Series ด้วยนะฮะ ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยอยู่ร่วมงานกันจนจบนะครับเอาเป็นว่า ผมว่าเราเข้าสู่งานเลยแล้วกัน เรามาพูดคุยถึงที่มาที่ไปของโปรเจกต์นี้กันนะฮะ อย่างแรกเลยก็ขอเชิญทางด้านของคณะผู้บริหารก่อนนะฮะ ขึ้นมาพูดคุยถึงที่มาที่ไปต่างๆนะฮะในวันนี้นะครับ ก็ขอเรียนเชิญนะครับ คุณสิริบุญพิทักษ์เกตนะครับ กรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทอมรินทร์เทเลวิชั่นจำกัดนะครับ แล้วก็ทางด้านของคุณเอ็มนะฮะ คุณอัครวัฒน์พิชยธนพิสารนะครับ ผู้บริหาร TIA51 นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ บ เชิญเชิญสวัสดีครับ เมื่อสักครู่นี้บอกว่าถ้าชอบใครให้กรี๊ดนะฮะเย้ ผู้จัดอันนี้เจ้านายที่ช่องนะฮะผมก็จะออกนอกหน้านิดนึงนานๆจะมีโอกาสได้เจอนายใกล้ๆแบบนี้นะฮะทั้งคุณเอ็มแล้วก็คุณสิริด้วยนะครับเดี๋ยวถามคุณเอ็มหน่อยแล้วกันนะครับ ที่มาที่ไปของโปรเจกต์ TIA51 เป็นยังไงครับ
ครับเริ่มจากการตั้งบริษัท TIA 51 นะครับ TIA TIA ย่อมาจาก Thanks in Advance นะครับ 51 เป็นตัวเลขโปรเจกต์ที่เราคาดหวังไว้ว่าภายใน 3 ปี 5 ปีที่เรา จะทำนะครับ ทีนี้วัตถุประสงค์ของบริษัทเนี่ย ตัวการดำเนินธุรกิจของบริษัทหลักๆ ก็คือ เป็น Artist Management นะครับ อันที่สองก็คือเราทำ Content Creator and Provider เพราะฉะนั้นเมื่อเรามาดูว่า เราจะปั้นเด็กยังไง เด็กแบบนี้เด็กแบบไหนที่จะป้อนตลาดไทยและตลาดโลกได้ คอนเทนต์แบบไหนที่จะปั้นเขาขึ้นมา เพื่อให้มาเป็น star มาเป็นซูเปอร์สตาร์มาเป็นไอดอลเพราะฉะนั้นตลาดตอนนี้ตัว Market เนี่ยมันไปที่ทางตลาดของซีรีส์วาย แล้วเราก็มีทีมงานที่เราพร้อม พร้อมกับ partner นะครับรวมถึงทางอมรินทร์ด้วย ก็ออกมาเป็นโปรเจกต์ My Universe ครับ
โอ้โหที่มาที่ไปดูอลังการมากนะฮะเดี๋ยวทีนี้เนี่ย ถามทางฝั่งอมรินทร์ทีวีบ้างแล้วกันนะฮะคุณสิรินะครับสำหรับพูดถึงตลาดของ BL ในไทย แล้วก็กลุ่มที่ดู BL ของอมรินทร์ทีวีของเราซีรีส์วายคุณสิริคิดเห็นยังไงบ้างครับ
ก็ต้องบอกว่า ตลาด BL ตลาด Boy Love นะครับ จริงๆถ้าผมว่าทุกคนรู้จัก Boy Love กันอยู่แล้วเป็นแฟนน่าจะเป็นแฟนติดตามกันมานานนะครับ ตั้งแต่เป็นทั้งถึงเป็นหนังสือแล้ววันนี้ก็ออกมาเป็นภาพยนตร์นะครับเป็นซีรีส์ ตลาด Boy Love ของเมืองไทยเอง ผมว่าวันนี้ ทุกคนผมว่าทั่วโลกน่าจะรู้จักนะครับ ผู้ผลิตของเราเนี่ยสามารถไปเปิดฐานนะครับแฟนในตลาดBL เนี่ยไปขยายฐานไปถึงทั่วโลกนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่า ซีรีส์วายในบ้านเรานะครับ วันนี้ เวลาออกอากาศในแต่ละ EP หรือของแต่ละเรื่องเนี่ย บางเรื่องเนี่ยติดเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่งในหลายๆตอนที่ออกอากาศเลยนะครับ ก็จะเห็นว่าตลาดซีรีส์วายของเราบ้านเราเติบโตมากแค่ไหนนะครับอีกอันนึงวันนี้สื่อต่างประเทศเองก็ พูดถึงตลาดซีรีส์วายของบ้านเรานะครับ จับตาตลาดซีรีส์วายบ้านเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นสื่อทาง Economist นะครับทาง Nikkei ก็พูดถึงตลาดซีรีส์วายว่าเป็นตลาดที่เติบโตมีอัตราการเติบโตที่สูงมาก เทียบเท่ากับ K-POP ของเกาหลีใต้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็เห็นว่าตลาด BL หรือตลาดซีรีส์วายบ้านเราเนี่ยเติบโตเป็นอย่างมากนะครับ แล้วก็หวังว่า ทาง ผู้ชมนะครับทางคนดูของเราเนี่ยก็จะติดตามตลาดตัวซีรีส์วายของเรานะครับ
ครับผมอมรินทร์ทีวี HD ช่อง 34 นะครับ ขอนิดหนึ่งอ่ะต่อเลย <laughs> โอเคครับ ทีนี้ถามพี่เอ็มบ้างแล้วกัน ทีนี้เนี่ยผมมั่นใจว่าแฟนๆ หรือว่าน้องๆ หลายคนก็น่าจะทราบดีว่าปีนี้เนี่ยเรามีโปรเจกต์เรื่องราวของซีรีส์ในปีหน้า TIA51 พี่เอ็มมีอะไรเสนอแฟนๆ ไหมฮะ
ครับในปีนี้เราทำ My Universe ซึ่งเป็นทั้งหมด 24 ตอน แล้วก็จะเป็นทั้งหมด 12 เรื่องเรื่องสั้นๆเนอะเรื่องละ 2 ตอน แต่ปีหน้าเนี่ยตามแผนนะครับ จะมีละครจะมีซีรีส์ตอนยาวนะครับ เรื่องละ 12 ตอน 4 เรื่อง นะครับ ซึ่งจะมีตอนเนี้ยคุยไว้แล้วนะครับ เรียบร้อยแล้วคือจะมีซีรีส์วายน่าจะเป็นเรื่องแรก ๆ ของประเทศไทยที่เราจะมารีเมค นะครับแล้วเป็นซีรีส์วายระดับตำนานนะครับ แล้วก็นอกจากซีรีส์ที่เราชำนาญ เรามีแผนที่เราจะทำละครด้วย ในปีหน้านะครับ ก็เป็นทั้งหมด 5 โปรเจกต์ ครับผม
เรียกได้ว่าน้องๆ ในสังกัดนี้ไม่ว่างแน่นอน และก็แฟนๆ มีคอนเทนต์ให้เสพทั้งปีเนาะ4เรื่องกับละครด้วยนะฮะ ก็ต้องรอติดตามนะฮะ ทีนี้เนี่ยอยากให้ทางด้านคุณสิริเนี่ยพูดอะไรถึงโปรเจกต์ My Universe The Series หน่อยแล้วกันนะฮะว่าเอ๊ะรู้สึกยังไงที่มาร่วมงานกับอมรินทร์ทีวี เรื่องนี้มีความแตกต่างจากเรื่องอื่นยังไงบ้าง เดี๋ยวเชิญคุณสิริครับ
ก็ จริงๆ My Universe เนี่ยคอนเซปต์ของซีรีส์นะครับอาจจะแตกต่างจากซีรีส์เรื่องอื่นๆนะครับ จะเห็นซีรีส์ในตลาดบ้านเราวันนี้ส่วนใหญ่จะเป็นเน้นเรื่องของความรักของวัยรุ่นนะครับเป็นแนว romantic comedy นะครับแต่ My Universe ของทาง TIA 51เนี่ย นะครับก็จะ มีหลายหลายแนวนะครับมีทั้งเรื่องของสืบสวนสอบสวนนะครับเรื่องของแฟนตาซีนะครับ แนวดราม่าเข้มข้นนะครับที่จะมีใส่อยู่ในซีรีส์ของแต่ละเรื่องนะครับใน My Universe 12 เรื่องที่คุณเอ็มพูดถึงนะครับเราก็หวังว่า ซีรีส์วายตัวนี้นะครับ จะเป็นการขยายฐานคนดูในช่องนะครับรวมทั้งขยายฐานคนดูในตลาดซีรีส์วายบ้านเรานะครับ ที่จะให้ทำให้นอกจากเป็นวัยรุ่นดูละ ต่อไปนี้คนในวัยทำงานน่าจะติดตามมากขึ้นนะครับเพราะว่าจะจับกลุ่มคนที่เป็นวัยทำงานมากขึ้นนะครับแล้วก็ตัวซีรีส์วายเองนี้เนี่ยเราก็หวังว่า จะช่วย เปิดตลาดซีรีส์วายให้มันกว้างขวางขึ้นแล้วก็ในส่วนของอมรินทร์ทีวีเองเนี่ยเราก็เป็นส่วนหนึ่งของ Ecosystem นะครับเราก็อยากทำให้ตัวซีรีส์วายในบ้านเราเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทยเช่นกันนะครับ แล้วก็อีกหวังอีกอย่างหนึ่งก็คือ วันนี้ซีรีส์วายนะครับ มันเป็นวันนี้ความหลากหลายทางเพศนะครับบ้านเราเนี่ยให้ความ เปิดกว้างนะครับให้กับความหลากหลายทางเพศมากขึ้นนะครับก็ตัวซีรีส์วายเนี่ยก็จะเป็นตัวหนึ่งนะครับที่จะตอบโจทย์ความ position ของช่องนะครับที่เราเป็น Real Life Entertainment นะครับที่จะทำให้ การดู คอนเทนต์ในอมรินทร์ทีวีเนี่ย มีความสนุกนะครับมีความเข้มข้นจากเรื่องที่ทางซีรีส์จะ บอกเล่าสู่คนดูรวมถึงนะครับ เป็นการสะท้อนนะครับสังคมในปัจจุบันนะครับบริบทของสังคมไทยในปัจจุบันนะครับที่มันมีความเป็นจริงมากขึ้นนะครับก็ฝากซีรีส์วายเรื่องของ My Universe ไว้ในอ้อมกอดอ้อมใจของทุกคนด้วยนะครับ
<laughs> ขอบคุณมากครับทีนี้คุณสิริฝากแล้วเดี๋ยวให้ทางด้านคุณเอ็มฝากแฟนๆหน่อยแล้วกันครับ
ครับผมขอย้ำครับ My Universe นะครับ on air ที่อมรินทร์ทีวีนะครับช่อง 34 HD ทุกวันอาทิตย์ 4 ทุ่ม 45 นะครับเริ่มวันที่ 20 สิงหานี้ และ on คู่ขนานกับ iQIYI นะครับ global เลยนะครับมากกว่า 190 ประเทศทั่วโลกเป็นเวอร์ชัน uncut นะครับติดตามด้วยครับขอบคุณครับ
ครับผมโอเคครับขอบพระคุณผู้บริหารทั้งสองท่านนะครับคุณสิริครับคุณเอ็มครับขอบพระคุณมากนะครับขอบคุณมากครับ เชิญครับ เนี่ยอยากเดินไปส่งไม่ได้ทำงานก่อน เดี๋ยวค่อยลงไปเอาใจข้างล่างโอเค <laughs> อ่ะผมมั่นใจว่าทุกคนที่นี่เนี่ยน่าจะเป็นแฟนๆแบบว่าซีรีส์หรือว่าภาพยนตร์หรือแม้กระทั่งละครหลายคนน่าจะทราบกันดีว่าการที่เราจะผลิตคอนเทนต์เรื่องของซีรีส์ก็ดีละครก็ดีเนี่ยมันมีฟันเฟืองหลายอย่างอ่ะเมื่อสักครู่นี้เป็นหัวเรือฟันเฟืองใหญ่คือผู้บริหารใช่ไหมแล้วก็เจ้าของค่ายใช่ไหมฟันเฟืองต่อไปเนี่ยก็จะเป็นอีกฟันเฟืองสำคัญมากๆที่จะทำให้คอนเทนต์ออกมาอย่างสมบูรณ์แบบนะฮะก็จะเป็นฟันเฟืองของผู้จัด แล้วก็ผู้กำกับซึ่งโอ้โหมีทั้งหมด 5 ท่านนะฮะแน่นเวทีแน่นอนนะฮะขออนุญาตเรียนเชิญทางด้านผู้จัดนะครับคุณเพียสสุดารัตน์สุอังควาทินนะฮะนี่เป็นผู้จัดนะครับแล้วก็ทีมผู้กำกับทั้ง 5 ท่านนะครับเรียนเชิญคุณเจนคุณโอคุณโต้คุณแซนคุณเจไดครับเชิญเลยครับผมเชิญเลยครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ นี่ผมว่าหลายคนน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตาฝีมือของหลายๆท่านกันนะฮะเดี๋ยวขออนุญาตสอบถามผู้จัดก่อนกันแล้วกันคุณเพียรครับ ที่มาที่ไปการทำงานกับทีมผู้กำกับเรื่องของ โปรเจกต์นี้เป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะก็สวัสดีทุกท่านนะคะในฐานะผู้จัดจาก TIA 51 นะคะก็รู้สึกยินดีมากๆที่ทุกท่านได้มาอยู่ที่นี่นะคะก็จริงๆแล้วโปรเจกต์เนี้ยค่ะก็ จะบอกว่าเป็นโปรเจกต์ใหญ่ของเราเลยเพราะว่าเราเป็นผู้ผลิตคอนเทนต์น้องใหม่รวมถึงตัวเพชรเองด้วยเพชรก็เป็นผู้จัดน้องใหม่เช่นกันนะคะก็รู้สึก ตื่นเต้นแล้วก็ <laughs> ตอนนี้ยังตื่นเต้นอยู่ยินดีมากๆค่ะ เราเริ่มมาจากการที่เราจะทำคอนเทนต์นะคะอย่างที่พี่เอ็มแจ้งไปเมื่อสักครู่ว่านอกจากการผลิตคอนเทนต์แล้วเนี่ยเรายังเป็นArtist Management ดังนั้นการทำ 12 เรื่อง 24 EP เนี่ยค่ะก็ต้องหาเด็กเข้าบ้านเราค่อนข้างเยอะเรามีการเปิดออดิชั่นนักแสดงทั้งหมดเนี่ย ทุกคนมาสมัครกันรวมๆแล้วน่าจะแบบหลายหลายพันคนค่ะก็กระบวนการในการคัดเลือกเด็กๆไม่ว่าจะเป็นเด็กหน้าใหม่หรือเด็กๆที่มีประสบการณ์การแสดงแล้วก็อยู่ในโปรเจกต์นี้ด้วยรวมถึงพอเราได้เด็กมาแล้วเนี่ยเราก็คัดเลือกผู้กำกับนะคะก็จะ5ท่านนี้
ท่านนี้เลย
ท่านแรกนะคะก็มีประสบการณ์ ค่ะ ส่วนพี่โอเนี่ยค่ะก็รู้สึกว่าเราอะพี่โอกับน้องๆท่านอื่นๆอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเราพอเราเป็นโปรเจกต์ใหม่บริษัทใหม่ผู้จัดใหม่น้องๆหน้าใหม่เราก็อยากได้ความ ผู้กำกับที่มีไอเดียแนวคิดใหม่ๆเราก็รู้สึกอยากได้ ซีรีส์ที่ generation ใหม่ๆเข้ามา เราก็เลยเกิดเป็นโปรเจกต์นี้ขึ้นมาค่ะ
นี่โอ้โหเขาเรียกว่ารวมยอดฝีมือนะฮะทีนี้เดี๋ยวเราพูดคุยกับผู้กำกับแต่ละท่านแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวพี่เจมส์ก่อนแล้วกันคนคุ้นเคย
โอเค สวัสดีทุกคนนะครับพี่เจมส์ครับ
<laughs> ครับผมพี่เจมส์ครับพี่เจมส์กับเรื่องไหนบ้างครับ
พี่กำกับทั้งหมด 5 เรื่องแต่ว่ามีร่วมกับผู้กำกับท่านอื่นด้วย เรื่องแรกที่พี่กำกับคือเรื่องคาสโนวากำกับคู่กับพี่แซน
อ่า
ส่วนเรื่องต่อไปที่พี่กำกับคือเรื่องที่ 4 กำกับคู่กับพี่โอชื่อเรื่องบังไม่เอิญ
อืม อืม
แล้วก็เรื่องที่ 6 แคมป์ผีมีรักอันนี้กำกับคนเดียว
อ่า
แล้วก็เรื่องที่ 9 เศษหนึ่งส่วนเราอันนี้กำกับคนเดียวครับ
แล้วความยากง่ายและความแตกต่างของแต่ละเรื่องพี่เจนคิดยังไงบ้างฮะ
สำหรับพี่พี่มองว่าด้วยความใหญ่ของโปรเจกต์เนาะดังนั้น 12 เรื่อง 24 ตอน ถือว่าเป็นความยากก็ยากจะง่ายก็ง่าย ความยากเกิดขึ้นตรงที่เราต้องปกติเราทำซีรีส์ยาวมาก่อน ดังนั้นพอถึงเวลาที่เราจะต้องทำหนึ่งเรื่องภายใน 2 ตอนอย่างเงี้ย เราจะต้องคิดทุกอย่างให้จบ ใน 2 ตอน ซึ่งมันต่างกับซีรีส์ยาวถูกไหมรวมถึงการวางแผนการทำงาน แต่มันมีความง่ายเกิดขึ้น ตรงที่ไม่ว่าจะเป็นผู้จัด นักแสดงทีมงานทุกคนเราตั้งใจแล้วเราก็ทุ่มเท กันมากๆ ดังนั้นมันเลยกลายเป็นความง่ายสำหรับการทำงานใน 12 เรื่องนี้ครับ
โอ้ พูดก็น่าดูแล้วนะอยากดูเลยนะฮะท่านต่อไปแล้วกันครับพี่โอครับ
ครับผม
อนุชิตชิดแชทครับ
โอ้
ผมเป็น FC นะฮะ <laughs> พี่โอครับคือผมว่าหลายคนเนี่ยน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตาพี่โอกันอยู่แล้วสอบถามส่วนตัวว่าอันนี้นี่เป็นการกำกับครั้งแรก
ขอบคุณครับ ครั้งแรกครับ
โอ้เป็นยังไงบ้างครับพี่โอเล่าให้ทุกคนฟัง
ก็ เชื่อเรื่องแบบจังหวะมันจัดสรรมาให้ต้องกำกับฮะเพราะว่าเจอกันโดยบังเอิญนี่เขาไปมูเราก็อยู่ข้างๆข้างๆที่เขาไปมูแล้วก็เจอกันชักชวนกันพอเวลามันได้ทุกอย่างได้จังหวะมันลงตัวซะจนขนลุกอะไรเงี้ยฮะ แล้วโดยส่วนตัวเนี่ยเคยคิดไว้แล้วว่าคือก่อนหน้านั้นเคยให้สัมภาษณ์ว่าถ้ามีโอกาสอยากกำกับ ซีรีส์วายโออยากทำงานกับน้องๆที่ไม่เคยแสดงมาก่อนโออยากรู้ว่าเราจะสามารถทำให้เขาเข้าใจตัวละครแล้วก็ออกมาตามที่บทเขียนได้ไหม แล้วก็พอดีพอเจอพี่เอ็มให้โอกาสเจอทุกคนให้โอกาสเจอเจนก็ โอ้ยคิดไม่ต้องปฏิเสธอะไรเลยครับก็ทำทันที
เดี๋ยวเราต้องคุยกับพี่โอต่อนะฮะเพราะว่านอกจากกำกับแล้วเนี่ยก็เป็นนักแสดงด้วย เดี๋ยวตรงนั้นเดี๋ยวค่อยคุยกันเดี๋ยวเราคุยตรงนั้นดีกว่า
ใช่ โอเค
<laughs> เดี๋ยวจะต้องถามแน่นอนท่านต่อไปครับเป็นยังไงบ้างครับทำงานเรื่องนี้ครับ
ขอแนะนำตัวก่อนนะครับ
ครับผมเอาเชิญได้ครับ
ชื่อโต้นะครับวรวุฒิธนวัฒน์เจริญกำกับเรื่อง Merry Go Round ครับสับรางทางหัวใจเรื่องเดียวครับผม ก็เดี๋ยวเล่าเรื่องย่อสั้นๆแล้วกันนะฮะเดี๋ยวไปติดตาม ในซีรีส์กัน
ได้
ก็จะเป็น ความรักของ คนสองคน มันจะแต่งงานกันก็คือจะจัดง่ายๆ แอบที่บ้านแต่งงานแอบที่บ้านจัดงานแต่ พอเรื่องง่ายมันก็จะไม่สนุกมันก็จะมีคนมาทำให้ยุ่งยากก็คือเพื่อนสนิทของเขาคือเหมย นะครับคือเหมยเป็นคนที่ไม่เล่นเล็กจะเล่นใหญ่ตลอดอะไรอย่างนี้ก็มันก็เลยทำพอเขาเล่นเล็กไม่ได้เขาก็เล่นใหญ่ปุ๊บมันก็เลยทำให้เกิดปัญหา มากมายในความวุ่นวายในการจัดงานแต่งงานนะฮะ ก็จะเกิดขึ้นก็จะประมาณนี้ครับ ส่วนความยากง่าย มันยากมันท้าทายตรงที่ เราจะเล่าเรื่องเนี่ยในสถานที่เดียว นะก็คือในโรงแรม ความวุ่นวายทั้งเรื่องมันจะเกิดขึ้นในโรงแรมที่เดียว2 วัน 3 วันแล้วก็ ความง่ายก็ ฝีมือของน้องๆแล้วกันคือพอดีน้องตั้งใจทำงานนักแสดงทีมงานเราตั้งใจทำงานแล้วก็มันเลยทำให้การทำงานของเราง่ายขึ้น นะฮะก็ประมาณนี้ครับผม
ขอบคุณมากครับผมครับเดี๋ยวเชิญท่านต่อไปนะฮะเอาเป็นว่าผมถามก่อนเลยแล้วกัน
ได้ครับ ขอบคุณครับ
ครับ
ความน่าสนใจของโปรเจกต์นี้ภาพรวมพี่คิดยังไงบ้างครับเชิญได้เลยครับ
ผมว่า ขออนุญาตแนะนำตัวนะครับแล้วค่อยตอบคำถามนี้นะครับครับผม
ครับผมเชิญได้ครับ ผมคิดเร็วผมเอง
สวัสดีครับผมเจไดครับสุริยันแดงสวัสดิ์ครับผม ก็ ความน่าสนใจของโปรเจกต์นี้ผมว่าหนึ่งนอกจาก 12 คู่แล้วอ่ะผมว่าความหลากหลายของมินิซีรีส์ของเราเนี่ยมันมีครบทุกรสคือถ้าเข้าไปเปรียบเสมือนห้องครัวเนี่ยคุณสามารถอิ่มได้ทุกๆมื้อ ทุกวันเสาร์4 ทุ่มนะครับที่ช่องอมรินทร์ HD ครับนี่ไงวันอาทิตย์ครับอ่ะมีขาดได้ไหมฮะ
ขอบคุณมาก แต่
โอเค
จังหวะนี้นายอยู่ดีดีดีครับดีครับดี
อ๋อ ผม แล้วก็ที่ผมกำกับเนี่ยจะมีทั้งหมด 4 เรื่องครับ เรื่อง 1 เรื่องครับ ร่วมกำกับกับพี่เจนครับแสดงนำโดยพี่โอครับ
อ่า
ครับคือเรื่องอธิษฐานสามใจเป็นเรื่องราวกระจกนะครับผมที่ปอนเนี่ยก็คือพี่โอเนี่ยคิดถึงรุ่นน้องในอดีตนะครับแล้วก็กระจกก็นิมิตพาพี่โอไปพบกับรุ่นน้องเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปติดตามอีกทีครับผม ส่วนอีก3เรื่อง จะมีเรื่อง Friend Forever ครับจะเป็นเรื่องทีมฟุตบอลครับที่รวมน้องๆนักแสดงจากหลากหลายเรื่องมารวมกันนะครับโดยมีนักแสดงหลักทั้งหมด7คนนะครับ ส่วนเรื่องถัดมานะครับเป็นรักหลอกจึงหลอกรักนะครับเป็นความรักปลอมๆของ
ครับ
ชายหนุ่มสองคนที่เหมือนมาร่วมปลอมกันจนมันคลิกเจออะไรบางอย่างเจอมิตรภาพอะไรใหม่ๆนะครับ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งนะครับ เป็นเรื่อง Refund Love เป็นเรื่องเพื่อนเที่ยวนะครับแล้วก็ เหมือน ผู้ว่าจ้างเนี่ยจ้างปายไปเที่ยวด้วย จนระหว่างความสัมพันธ์เนี้ยนอกจากจ้างเป็นเพื่อนเที่ยวเนี่ย ผู้ที่จ้างเนี่ยเขาไปแอบสืบเรื่องแฟนของเขา เรื่องราวทั้งหมดจะเป็นยังไงเดี๋ยวลองไปติดตามอีกทีหนึงนะครับส่วนผมว่าความยากง่ายของโปรเจกต์นี้ผมว่ามีพี่ๆหลายคนพูดถึงเรื่องครั้งแรกเนาะครั้งแรกที่พวกเรามากำกับตัวผมเองก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ ก่อนหน้านี้เคยทำมิวสิกวิดีโอโฆษณาอันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่ได้กำกับซีรีส์ครับก็ขอบคุณพี่ๆทีมงานทุกคนน้องๆนักแสดงรวมถึงผู้ใหญ่นะครับที่ให้โอกาสเราครับ
โอเคครับขอบคุณมากครับผมท่านต่อไปครับ คุณแซนครับผมนี่ครูผมเลยนะฮะครูครับ
ครับ
<laughs> เรื่องนี้เป็นยังไงครูกำกับเรื่องไหนบ้างนี่ผมถามก่อนแล้วเห็นไหมครูแนะนำตัวได้เลยผมก็ถามก่อนแล้วเห็นไหมเชิญเลยครับ
ครับ ชื่อซันวิทย์นะครับภานุพงษ์ชัยโยนะครับผมในโปรเจกต์นี้ผมกำกับไปทั้งหมด 3 เรื่องนะครับ ก็จะมีเรื่องแรกก็คือคาสโนวามีกลิ่นเกิดมาอีกครั้งเป็นคาสโนวากำกับร่วมกับพี่เจตเนาะแล้วก็ เรื่องที่ 2 จะเป็นเรื่อง Right Time Right You ใช่ชอบบอกรัก แล้วก็เรื่องที่ 3 จะเป็น 1626 ใจนี้พี่จองอะไรเงี้ยครับเนาะ ตัวคาสโนวาเดี๋ยวเท้าความไปแกล้งๆก่อนเรื่องคาสโนวาจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับตัวละครที่ชื่อปลื้มที่อยู่ดีก็ตื่นขึ้นมาในร่างของตัวละครคิม
ครับ
แล้วซึ่งเป็นคาสโนวาเนาะสิ่งที่มันเกิดขึ้นนั่นก็คือเขาได้พบเจอกับแฟนของเขาอีกครั้งหนึ่ง mission ที่มันเกิดขึ้นกับตัวเขานั่นคือเขาอยากจะจีบแฟนของเขาอีกครั้งหนึ่งในร่างของคนอีกคนหนึ่งเนาะแต่แบบว่า detail ที่เหลือเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันอีกทีหนึ่ง
อืม
แล้วก็เรื่องที่สองที่ผมกำกับนั่นก็คือเรื่อง Right Time Right You ใช่ชอบบอกรัก เป็นเรื่องเกี่ยวกับตัวละครพัดที่เหมือนถูกทำร้ายจากคนรัก แล้วก็เขาก็เลยมารักษาแผลใจโดยมีเพื่อนคือเหมย จากเรื่อง Merry Go Round เหมยมาจัดการให้อีกแล้วนั่นก็คือเหมยทำพิธีมูเตลูฮิวใจให้เพื่อน ในระหว่างที่ทำพิธีอะไรพวกนี้ก็จะมีน้องชายของเหมยอยู่ด้วยนั่นก็คือหมอก mission นี้ก็เหมือนทั้งสองเหมยพยายามจะหาคู่รักคนใหม่ให้กับพัดแต่แบบว่ามันน่า สุดท้ายแล้วเดี๋ยวต้องไปดูว่าสุดท้ายเขาจะคู่กับใครอะไรอย่างนี้ แล้วก็ เรื่องสุดท้ายก็คือ 1626 ใจนี้พี่จองจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ การเติบโตและความสัมพันธ์ของพี่น้องเนาะแล้วก็แบบว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับตัวละครโทสที่เป็นเด็กที่เป็นลูกชายคนเดียว ถูกพ่อแม่ทอดทิ้งหน่อยๆอย่างเงี้ยแล้วเขามีความฝันแบบอยากมีพี่ชายเป็นของตัวเองมากๆอะไรเงี้ยส่วน แล้วก็มาเกี่ยวพันกับตัวละครนิกที่เป็นชายวัยอายุ 26 ที่ ครอบครัวของเขาเว้าแหว่งอะไรเงี้ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นนั่นคือ ความไม่สมบูรณ์ของคนทั้งสองคนทำให้พวกเขาเหมือนกลายเป็นที่พึ่งทางความสัมพันธ์ของกันและกันอะไรแบบนั้นครับ
คือเดี๋ยวต้องถามผู้จัดเลยจากที่ผมฟังผู้กำกับจากท่านพูดมาเนี่ยมันมีเรื่องเหมือนสลับร่างมีเรื่องเหมือนดูกระจกแล้วก็คือมันดูเป็นแบบว่าอารมณ์มาตุ้มตุ้งเม้มเยอะแยะไปหมดเลยแต่ทุกตัวละครมีความเชื่อมกันหมดเลยอันนี้คือเป็นจุดขายของเรื่องนี้เดี๋ยวเชิญคุณเปียใช่ไหมฮะ
พอเราคิดที่จะทำ 12 เรื่อง 24 EP เนี่ยนะคะ เราก็รู้สึกว่ามันควรที่จะเป็นจักรวาลเดียวกัน เหมือนชื่อโปรเจกต์เลยค่ะ My Universe The Series รักเราเท่าจักรวาล ดังนั้น 12 เรื่องอ่ะมันควรที่จะมีความเชื่อมโยงกัน แต่มันไม่ได้เป็นเรื่องราวเดียวกัน แต่มันจะมีความเชื่อมโยงกันในตัวละครหรืออะไรเงี้ยอาจจะต้องรอติดตามค่ะ spoil มากหรือเปล่า
คือนัวมีเผ็ดมีเค็มมีหวานครบ
ก็ รู้สึกว่ามันครบรสครบรสมากกว่ามันนัวมันจิ้นมันรักมันเศร้ามันทุกข์มันสนุกมันมีความมิตรภาพมันมีเรื่องของครอบครัวพี่น้องเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่ามันอิ่มอ่ะสำหรับเพชรมองว่ามันมากกว่าซีรีส์วายที่เราเคยดูอ่ะ
อ่ะโอเคครับทีนี้เดี๋ยวขอตัวแทนผู้กำกับสักท่านนะฮะฝากหน่อยแล้วกันแฟนๆเกี่ยวกับซีรีส์สักท่านหนึ่ง <laughs> เชิญพี่โอครับ
ก็ ยังไงก็ฝาก My Universe The Series ด้วยนะครับ ก็เราจะได้มาเห็นพลังการทำงานของน้องๆทุกคน พลังงานของคนรุ่นใหม่ ซึ่งดูแล้วสดชื่นกระปรี้กระเปร่าทุกอาทิตย์แน่นอนครับ ก่อนไปทำงานก็วันอาทิตย์ก็เปิดดูก่อน วันจันทร์จะได้ตื่นไปทำงานอย่างสดชื่น ฝากด้วยครับ
โอเคครับขอเสียงปรบมือให้กับทั้ง5ผู้กำกับและ1ผู้จัดคนเก่งของเรานะฮะขอบพระคุณมากครับ